ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SUMBUEY นะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันกับเกม Summoners War Rush นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาทำหัวข้อพวกเอ่อข้อมูลต่างๆนะที่มือใหม่ควรรู้นะครับ อย่างเช่นพวกตัวละครตัวไหนที่เก่งน่าสนใจนะแล้วก็จะมีแบบเอาเพชรไปทำอะไรดีนะครับ แล้วก็ระบบสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้นะ แล้วก็การเพิ่มความเก่งเนี่ยเราจะทำได้จากไหนบ้างนะครับ แล้วสุดท้ายก็เป็นเรื่อง เออแพ็คไหนน่าเติมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ครับฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งช่องผมด้วยนะและช่องผมนะครับมีระบบ member นะครับใครที่อยากจะสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถสมัครเป็น member เข้ามาได้นะครับ โดยที่จะได้มีชื่อสีเขียวนะครับ เวลาคอมเมนต์หรือว่าเวลาพิมพ์ในไลฟ์นั่นเองนะครับ แล้วสำหรับผู้ชมที่น่ารักของผมนะครับ ผมขอฝากร้านจอห์นชาวไร่ รับเติมเกมราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ rate ถูกที่สุดในไทยนะครับ แอดมินตอบไวเติมไวตามไปโดนกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ และอย่าลืมใส่โค้ด SUMB จะได้ส่วนลดเพิ่มอีกด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเรื่องแรกกันก่อนนะ ก็คือตัวละครที่น่าสนใจนั่นเองนะครับ โดยปกติแล้วตัวทองหลาย ๆ ตัวทุกคนก็คิดว่ามันเก่งแล้วใช่ไหม ก็เดี๋ยวผมมาแนะนำตัวทองที่น่าสนใจก่อนก็แล้วกันนะครับ ตัวทองที่น่าสนใจในเกมนี้ก็จะเป็นอย่างตัวแรกเนี่ยพาซันด้านะครับ เป็นตัวในตู้ raid นะปัจจุบันนะ ก็จะมีความสามารถที่เป็น skill ของเขาเนี่ย คือเขาจะเพิ่มอัตราคีให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตีใกล้ตีไกลตีอะไรเนี่ยเขาก็จะเพิ่มคีให้ทั้งทีมเลยนะ ก็เลยเป็นตัวที่แบบดีมากๆ เพิ่ม crit rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วต่อมาเนี่ยความสามารถในเกมนี้นะครับ ก็คือมันจะมีการโจมตี critical ที่จะเป็นความสามารถขึ้นมาเนี่ย ดังนั้นเนี่ยการที่ buff crit rate เนี่ยมันเลยเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าตีติดคีเนี่ยก็จะมีความสามารถพิเศษออกมานอกจากเอ่อการตีที่แรงแล้วก็ยังมีความสามารถด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัว buff crit เนี่ยจำเป็นมาก ต่อมานะครับวานเนซ่าวานเนซ่าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวหนึ่งที่ตีค่อนข้างแรงเนื่องจากการที่เขาตี critical เนี่ยทำ damage ถึง สามร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ยังเพิ่ม Attack ให้กับตัวเองอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ skill เขาเนี่ย stun แล้วแล้วแถมเนี่ยทำ damage ถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ตัววานเนซ่าเนี่ยถือเป็นตัวที่เก่งมากๆ แทบจะเรียกว่าเป็น tier S เลยก็ว่าได้นะครับ เป็นตัวที่เก่งมากนะครับสำหรับในเอ่อตัวทองอะนะ อืม ถือว่าเก่งมากๆ แล้วก็เดี๋ยวมาไล่เป็นตัวที่ผมเชียร์อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะ คือสำหรับอาริเซียเนี่ยอาริเซียเนี่ยมีความสามารถที่จะแช่แข็งเนาะนาน สองจุดห้า วิเนี่ย ตรงนี้ก็คือดีมากนะครับ แล้วก็ยังมีความสามารถหนึ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษเนี่ยก็คือ พอโดนแช่แข็งเนี่ย ความต้านทานคีจะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเนี่ย อย่างที่บอกไปนะครับ ในเอ่อการคีของเกมเนี้ยมันผลประโยชน์อย่างมากครับ ดังนั้นเนี่ยการลดต้านคีลงไปยี่สิบเนี่ยทำให้เหมือนกับเพิ่มอัตราคีเข้าไปอีกนะครับ อืม ตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ต่อมาก็จะมี โอ้เอาที่น่าสนใจก็จะเป็นชีฮาวาแล้วกันนะ คือชีฮาวาเนี่ยจะมีความสามารถเมื่อตีคีเนี่ย สี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ค่อนข้างแรงเลยนะครับ แล้วก็เอ่อเพิ่ม crit damage นะครับ เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตรงเนี้ยเพิ่มให้ตัวตีไกลนะ ตีไกลอย่างเดียว ดังนั้นเนี่ยการทำทีม combo ที่เป็นทีมตีไกลเนี่ยก็ดูแล้วว่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเช่นกันนะครับ ก็จะมีอย่างตัวทำ damage เนี่ยก็จะเป็นโจ๊กเกอร์นะลูเชนนะครับ ก็ถือว่าตีแรงอยู่นะ ถือถือว่าตีแรงอยู่ใช้ได้ครับ แล้วก็จะมีเป็นแวมไพร์ไฟเนี่ยก็ถือว่าตีแรงเหมือนกันนะ จะเพิ่ม Attack Speed นะครับ แล้วก็มีทำเลือดไหลนะ ถือว่าเป็นตัว damage ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆเนี่ยอ่าจะมีเซเลสเทียนะที่จะเพิ่มค่าความแม่นยำนะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ดี เดี๋ยว เอ่อเรื่องค่าแม่นเนี่ย ผมคิดว่าเดี๋ยวเล่นไปเนี่ย น่าจะมีปัญหาเรื่องตีไม่โดนอยู่กันพอสมควรหรอมั้งเดานะ เพราะว่าจากประสบการณ์การเล่น IDLE มาเนี่ย ค่าแม่นก็เป็นค่าที่สำคัญ แต่จะสำคัญไม่เท่าตัวที่สามารถลบหลบหลีหลบหลีกลงได้นะ แต่เดี๋ยวต้องรอดูนะ คือตัวเนี้ย ลดหลบหลีกนะ แต่ว่าในช่วงที่ผมเล่นมาประมาณ สี่ห้า วันแรกเนี่ย รู้สึกว่าก็ยังไม่ได้ใช้หรอกนะครับ ยังไม่ได้ใช้ แต่คิดว่าเดี๋ยวน่าจะได้ใช้อ่ะ น่าจะได้ใช้แน่ๆนะครับ ลดหลบหลีกนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็มีการบล็อกฟื้นฟูด้วย เออทำ damage ค่อนข้าง เยอะอยู่นะ แต่คิดว่า Attack แบบ Attack ต้นเขาน่าจะน้อยกว่ากว่าสายอื่นอ่ะ อุ๊ย หรือว่าเท่ากันไม่รู้อ่ะนะครับ <laughs> ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะ แล้วก็มีอย่างตัวแท้งนะ เอเรียลนะครับ ก็เป็นตัวแท้งที่ต้นเกมถือว่าใช้ค่อนข้างดีนะ ก็จริงๆท้ายเกมก็น่าจะใช้ดีที่สุดละ คือแบบว่าตัวแท้งในเกมนี้มันยังไม่เก่งเท่ากับ IDLE ที่ผมเล่นเล่นมาก่อนหน้านี้นะ แต่เอเลียนเนี่ยดูเก่งที่สุดเท่าที่เอ่อผมลองใช้ใช้มาแล้วนะครับ แล้วก็เอเลียนเนี่ยมีแจกฟรีในโหมด ที ดี นะครับ Tower Defense อ่ะ อ่า แล้วก็มีตัวหนึ่งลาพิษนะครับ เท่าที่ผมลองใช้มา คือลาพิษเนี่ยเวลาเขาตีคีเขาก็จะแจก crit rate ให้เพื่อนด้วย แต่ ข้อเสียเลยคือแบบ crit damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ลาลาพิษมันตีเบาไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละเป็นตัวแจก crit rate นะครับ อืม แล้วก็มีเพิ่ม speed เวลาไล่ skill นะสำหรับตัวทองก็ประมาณนี้นะที่น่าสนใจ ตัวอื่นก็ไม่ใช่อ่อนนะครับ แต่ว่ามันยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัว heal ที่ ที่ดีอะนะครับ ที่ดีแต่ว่าผมมองว่าตัว heal สำหรับการดันด่านเนี่ยก็ยังเฉยๆ ยังไม่ได้แบบดีอะไรมากขนาดนั้น ต่อมาเดี๋ยวไปดูตัวแดงนะ ตัวแดงนี่เริ่มมาตัวนี้เลยนาโอมิคือตีโคตรแรงอ่ะ ทุกคนดูทำ crit damage สามร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ดูดิ skill นี่คือทำ damage เจ็ดร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือแบบตัวน้องตีแรงมากนะครับ อ่าเป็นตัวที่น่าสนใจนะ เป็นตัวตีใกล้ ต่อมาครับเซเลสเซเลสเนี่ยก็ มีความสามารถที่น่าสนใจคือตาบอดนะครับ ทำให้ตัวที่ติดตาบอดเนี่ยตีไม่โดนนะ ก็สามารถทำให้บอสเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าไง บอส บอสมันตีไม่โดนนะ แล้วก็ป้องกัน damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับ skill อื่นก็ไม่ค่อยน่าสนใจละ อันนี้สำหรับเซเลส ต่อมาคารีนะครับ คารีนะครับ จะลด def ของเป้าหมายลง ก็ถือว่าเป็นตัวเจาะเกราะลดเกราะในเกมที่ อืม น่าจะดีสุดแล้วมั้งเนาะ เพราะว่าเนื่องจากอยู่ในสายตีไกลด้วยนะครับ ต่อมาก็จริงๆ พวกตีไกลตัวแดงเนี่ยก็น่าสนใจแทบจะทั้งนั้นเลยนะทุกคน อย่างซีเลียเนี่ยจริงๆผมยังไม่ค่อยได้ลองใช้แต่ คือถ้าสำหรับใครที่แบบสามดาวสี่ดาวแดงอะไรประมาณนี้ก็เอาไปใช้ได้นะ ถือว่า status มันค่อนข้างสูงอะครับ ก็เนี่ยเพิ่ม Attack ให้ตัวเอง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะถือว่าโอเคอยู่นะ แล้วก็ Attack Speed นะครับ อืม แต่ว่าก็อาจจะ ยังไม่ได้น่าสนใจเท่ากับตัวทองนะ ถ้าจะมาทำ damage อย่างเช่นแวมไฟอะไรแบบนี้นะ นั่นน่าจะดีกว่า ส่วนอิลูเซียก็ถ้าดูจากความสามารถแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่นะ แต่ใคร ไม่มีตัว damage ก็ถ้ามีดาวน้องเยอะๆเนี่ยก็อาจจะมาใช้เป็นตัว damage ไปก่อนก็ได้ นะครับ อืม ตัวที่น่าสนใจอีกก็จะเป็นแอนนะครับ คือแอนเนี่ยพอ ไล่ skill เนี่ยก็จะเพิ่ม crit damage ให้กับตัวตีไกลนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่มาใช้ได้ครับก็จะเพิ่ม crit damage แบบ ชัวร์ๆเลยนะครับ ไม่เหมือนกับชีฮาวาเนี่ย คือถ้าสมมติว่าน้องตีไม่ติด crit เนี่ย น้องก็จะไม่ได้เพิ่มให้นะ แถม เอ่อ ให้แค่สองวิอะนะครับ อืม อันนี้สำหรับแอนนะก็น่าสนใจ แล้วก็ในส่วนของตัวแทงก็มีเป็นโอลิวายนะครับ เป็นช้างนี่ก็ถือว่าเป็นตัวแทงที่ ใช้ได้นะครับสำหรับ เอ่อ ตัวสีแดงนะครับ อืม สำหรับตัวสีแดงถือว่าโอเค และสำหรับตัวที่น่าสนใจก็มีประมาณนี้ ตัวสีม่วงไม่พูดถึงละกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นหัวข้อใช้เพชรทำอะไรดี อืม ส่วนตัวที่เคยเล่น IDLE มานะ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็น pattern เดิมๆ มันก็คือเดี๋ยวเราเอาเพชรมาเปิดตู้กาชาตู้ rate ตู้นี้นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับ ความเก่งของน้องก็คือเพิ่ม crit rate ให้ได้นะครับ อนาคตน่าจะมีตัวเพิ่ม crit rate ที่ที่อาจจะเก่งกว่านี้ แต่ว่าตัวนี้ก็คิดว่าเก่งละ แล้วก็ตีค่อนข้างแรงด้วยนะครับ ก็จะเน้นใช้เปิดคาซันด้านะครับ ทั้งหมดเลยนะสำหรับส่วนตัวผมนะครับ เปิดทั้งหมดเลย ผมคิดว่าดีแล้วล่ะนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนก็อย่าลืมเอามาซื้อนี้รายสัปดาห์ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น เออคุ้มนะ คุ้มเลยนะครับสำหรับเพชรก็ใช้แค่นี้นะ ใช้แค่เอาไว้ เปิดกาชานั่นเองนะครับ โอเคครับ ต่อมาเดี๋ยวพาไปพูดถึงระบบสัตว์เลี้ยงหน่อยนะ ซึ่งระบบสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับ คือทุกตัวที่เรามีครอบครองเนี่ย คือเราได้ผลของมันทั้งหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปกดวางอัตโนมัติ หรือว่าใส่ตัวใดตัวหนึ่งเป็นหลักนะครับ ก็คือมันทุกตัวเราได้ผลของมันหมดนั่นเองนะครับ ได้ผลหมดเลย เราจะใส่ตัวไหนก็ได้ แล้วก็ ส่วนตัวผมมองว่า อืม status ที่เอาที่ไม่ดีที่สุดเลยแล้วกันนะ น่าจะเป็นหลบหลีกนะ เออดูแล้วไม่ได้มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ ส่วนดีที่สุดเนี่ย ผมว่าอาจจะเป็น Attack Speed นะ แล้วก็จะเป็นพวก Crit Damage อะไรแบบนี้แหละ แต่เบอร์หนึ่งอาจจะเป็น Attack Speed นะครับ เออ Crit หนึ่งเอ้ย Crit Damage แล้วก็ อืม โจมตีอัดอะไรแบบนี้ก็น่าจะดีแต่ยังไม่เห็นว่ามันมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูแป๊บนึง เอ่อมีเอ่ออัตราฉลับเนี่ยแสดงว่าเพิ่มอัตราอะไรพวกนี้ถือว่าโอเคอยู่แล้วก็เอ้ยโอ้โหตัวนี้ดีมาก Crit Damage แบบแม่นยำโหดีมากนะครับ เออนี่มี Crit Damage แต่มีหลบหลีกพ่วงมาด้วยนะ แต่ก็ยังโอเคอยู่เนี่ย Attack Speed แต่ผมว่าดีนะครับก็จริงๆตัวทองดีแทบจะหมดเลยนะ อืมดีแทบจะหมดแล้วก็มีแม่นยำอะไรพวกนี้คือผมแนะนำว่าอาจจะไปเน้นพวกการโจมตีซะส่วนใหญ่ก่อนนะครับ พวกป้องกันเนี่ยค่อยตามมานะครับ โจมตีแม่นยำแล้วก็ตามด้วยพวกป้องกันนะครับสำหรับสัตว์ขี่นะประมาณนี้นะสัตว์เลี้ยงเนี่ยไม่ใช่สัตว์ขี่ครับประมาณนี้ โอเคต่อมาก็จะเป็นพูดถึงเรื่องเอ่อการเพิ่มความเก่งนะครับ มาจากจุดไหนบ้าง เดี๋ยวถ้าเกิดใครเล่นสำหรับในโหมดนี้นะครับ ต้องบอกว่าเก่งสุดเนี่ยเอ่อมาจากนี่แหละระบบ อุปกรณ์นะครับ มันจะเพิ่มความเก่งให้เราอย่างเห็นได้ชัดมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องพวกดาวตัวละครนั่นเองนะครับ คือยิ่งดาวสูงเนี่ยพวก stat อะไรต่างๆเนี่ยก็จะยิ่งสูงขึ้นนะครับ ยิ่งสูงขึ้นก็จะเก่งขึ้นนะครับ รวมถึงลูกเต๋าด้วยนะครับอ่าก็จะสามารถใส่ลูกเต๋าแล้วก็เพิ่มค่าความสามารถเข้าไปตรงนี้ถือว่าสำคัญมากนะ ก็จะมีเรื่องแม่นยำอะไรพวกนี้เข้ามาด้วยนะเอ่อการอัพประดับนะครับตรงนี้ แล้วก็มีอะไรอีกที่ทำให้เก่งการอัพเวลนะทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว แล้วก็การอัพเวลก็แนะนำก็คืออัพแบบสิบ ยี่สิบอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะได้ในส่วนของ rate เอ่อเป็น codex นะครับเป็น codex ตรงนี้ก็จะเพิ่มความเก่งให้ได้ แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงก็นั่นแหละสะสมไปเรื่อยๆนะครับ เออแล้วก็การเพิ่มดาวแต่ละเนี่ยทั้งหมดเลยครับในเกมเนี่ยก็จะ ได้ ค่าความสามารถมาด้วยนะครับ ก็ความเก่งก็มีอันไหนอีกประมาณนี้นะสำหรับลงดันด่านเนี่ย ตรงเนี้ยสำคัญมาก คือแบบว่า มันจะทำให้เราเก่งขึ้นเยอะอะ เออทุกคนก็มีอีกจุดหนึ่งนะที่เพิ่มพลังนะเกือบลืมไปเลยนะครับ ก็เป็นจุดอันเนี้ยนะเป็นวิหารมังกรนะครับ ทุกอย่างนะมีแม่นยำมี crit damage มีอะไรแบบเนี้ยนะผมก็พยายามหา crit damage นั่นแหละหาก่อน crit damage อยู่ไหนเนาะ ก็จริงๆพยายามอัพให้มันครบๆไปก่อนนั่นแหละนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับอีกจุดหนึ่งนะครับ น่าจะจุดสุดท้ายละ นะครับ แล้วก็สำหรับหัวข้อสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นแพ็คที่น่าเติมนะทุกคน ซึ่งอันดับแรกเลยผมแนะนำให้ทุกคนเติมข้ามโฆษณาก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ ต่อมาเนี่ยถ้าเติมข้ามโฆษณาแล้วผมจะแนะนำเป็นพวก part ทั้งหมดนะเออแต่ว่า part มาเอาอันนี้ก่อนคุ้มสุดลูกแก้วเนี่ยอย่างที่บอกไปคือลูกแก้วเนี่ยมันจะทำให้เราได้อุปกรณ์อัพเวลด้วยนะเนี่ยอัพเวลตอนนี้คือเรายังไม่มีโอกาสที่จะได้ชั้นครูเนาะเออชั้นครูเนี่ยคือถ้าเปลี่ยนชิ้นหนึ่งที่แบบบวก attack บวกอะไรมาเนี่ยโหตีแรงขึ้นมหาศาลเลยแต่ว่าทีนี้เราต้องใช้ไอ้ลูกแก้วเนี้ยอย่างมหาศาลเช่นกันนะครับ part ลูกแก้วเนี่ยเลยเป็น part ที่น่าซื้อที่สุดนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยอยากจะซื้ออันไหนก็ที่เหลือผมว่าพวก part เนี่ยถ้าจะเติมนะเติม part ก่อนเนาะแล้วก็เนี่ยเติมพวก part เอ่อ part ที่ได้เพชรด้วยอะไรแบบนี้นะได้เพชรอืมแต่จริงๆพวก part เนี่ยผมว่าเติมได้หมดเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นพวกเอ่อแพ็คพวกนี้ก็เลือกเติมจากเปอร์เซ็นต์สูงๆไปก่อนนะครับอ่าเลือกเลือกเติมจากเปอร์เซ็นต์สูงๆก็เท่าที่ผมเลื่อนดูเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงๆก็คุ้มจริงนะครับแล้วก็เป็นพวกแพ็คแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปอะไรแบบนี้นะก็คุ้มครับก็สำหรับอืมข้อมูลก็ประมาณนี้นะทุกคนใครที่อยากจะถามเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนะครับผมก็จะไปตามตอบให้ทั้งหมดนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ